สวัสดีครับ กลับมาว่ากันต่อนะ จากคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าตรงนี้ไม่มีการคีย์ quarter ไว้ตรงนี้นะครับ สูตรที่เราสร้างไว้เนี่ยจะใช้ไม่ได้นะ ผมลบไปก่อนนะ เราจะมีวิธีการอย่างไรในการหาผลรวมของแต่ละ Product ในแต่ละ quarter นะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้ VLOOKUP ไปช่วยได้นะครับ นั่นก็คือว่า VLOOKUP ไปที่ Product 2 นะครับ คอมมามาครอบข้อมูลทั้งหมดนี้นะ กด F4 ล็อกไว้นะครับ comma quarter 1 ก็คือคอลัมน์ที่ 2 3 4 นั่นเองนะ ตรงนี้เราใช้ 2 คอมมา 3 4 อย่างนี้นะครับ quarter 2 ก็คือคอลัมน์ที่ 5 6 7 quarter 3 ก็คือคอลัมน์ที่ 8 9 10 quarter 4 ก็คือคอลัมน์ที่ 11 12 13 แต่ว่าเราต้องเลือกว่าเราจะให้ไป lookup ที่ quarter ใดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราใช้ CHOOSE ไปช่วยได้นะนำ CHOOSE ไปไว้ข้างหน้านะครับ เช่นเราต้องการให้เลือกที่ quarter 1นะครับ ก็คีย์เลข1ลงไป คอมมาจากนั้นก็ไปวงเล็บปิด แล้วก็ปิดด้วยคอมมา0หรือ false นะครับ ตามโครงสร้างของ VLOOKUP กด Enter ดูนะครับ กด F2 ขึ้นมากด F9 เราก็จะได้ข้อมูลของ Quarter 1 ของ Product 2 นั่นเองนะครับ ถ้าเรา Copy ตรงนี้ลงไปนะ กด F2 กด F9 เราก็จะได้ชุดข้อมูลของ Quarter 1 ของ Product ที่ 4 กด F2 กด F9 เราก็จะได้ชุดข้อมูลของ Product 1 จาก Quarter 1 นะครับ ตรงนี้กด F2 กด F9 เราก็จะได้ชุดข้อมูลของ Product 3 ที่เป็น Quarter 1 นั่นเองนะ หลักการเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราต้องคอยไปเปลี่ยนนะครับว่าเลข 1 หรือเลข 2 หรือว่าเลข 3 หรือว่าเลข 4 ตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้ฟังก์ชัน right ไปช่วยได้ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราดูแบบนี้นะครับ right ของ A8 ก็คือตรงนี้นะ เอามา 1 ตัวนะครับ กด Enter นะครับ ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็น quarter 2 ก็จะดึงเลข 2 มาแสดง ถ้าตรงนี้เป็น quarter 3 ก็ดึงเลข 3 มาแสดง ถ้าตรงนี้เป็น quarter 4 ก็ดึงเลข 4 มาแสดง ในการใช้ right comma 1เนี่ย ถ้าเอามาค่าเดียวนะ เลข 1 นะ ตรงนี้เราไม่คีย์เลข 1 ก็ได้นะครับ ใช้ right A8 มันจะดึงมาค่าเดียวอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยให้เราใช้ Right ตรงนี้ไปช่วยนะครับ ก็คือ A8 นั่นเองนะ ตรง A8 นี่เราต้องล็อกไว้นะครับ ตรงนี้นะ Copy ลงไป เราก็จะได้ชุดข้อมูลที่มัน dynamic นะครับ ตามนี้เลย เช่นตรงนี้เราเลือกเป็น quarter 1นะครับ ตรงนี้มันก็จะ dynamic ไปตามชุดข้อมูลของ quarter 1นั่นเองนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ พอเป็นแบบนี้เนี่ย ตรงนี้เราใช้ SUMPRODUCT ไปครอบได้เลยนะครับ เพื่อหาผลรวมออกมานั่นเองนะ วงเล็บปิดนะครับ กด enter แล้วก็ copy ลงไป ตรง right ตรงนี้นะไม่เกี่ยวแล้วผมลบไปนะครับ เนื่องจากว่าเรานำไปซ้อนไว้ใน CHOOSE นี้แล้วนะครับ สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในแต่ละแถวก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง ก็ลองนำหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ